รับไปสิจอร์จี
ในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้เห็นเจ้าตัวตลกสุดสยองขวัญอย่าง Pennywise กลับมาโลดแล่นในจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ดูเรื่องราวของเหล่าเด็กๆแก๊ง Losers ที่จัดการฆ่า Pennywise ไปแล้ว รอบนี้เราจะได้มาดูเรื่องราวความเป็นมาก่อนหน้านั้น ที่มันยังคงออกมาหลอกหลอนเด็กๆ และก่อโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เอาไว้ใน It Welcome to Derry ซีรีส์ภาค spin-off ของ It ที่จะพาเราไปสำรวจเรื่องราวอันโหดร้ายที่เกิดขึ้นในเมืองเดอรี่ โดยซีรีส์นี้เนี่ยวางแผนสร้างไว้ 3 ซีซั่นนะครับ และจะย้อนอดีตกลับไปทุกๆ 27 ปี โดยใน It Welcome to Derry ซีซั่นแรกนี้ จะดำเนินเรื่องในปี 1962 หรือเรื่องราว 27 ปี ก่อนเหตุการณ์ใน It ภาคแรกนั่นเองครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยปี 1962 เคยมีการกล่าวถึงมาแล้วใน It ภาคแรก ผ่านตัวละครของเบนแฮนส์คอมหนุ่มน้อยตุ้ยหนุยหนึ่งในกลุ่มเด็กแก๊ง Losers เนี่ย เขาเองได้ค้นคว้าเรื่องราวของอดีตเมืองนี้มาหมดครับ เราเนี่ยจะได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้แวบๆในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ ในหนังสือประวัติเมืองเดอรี่จาก It Chapter 1
ระเบิดโรงงานเหล็กปี 1908 แก๊งแบดลี่ปี 35 แล้วแบ็กสปอตปี 62
ซึ่ง 3 เหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือการครบวงจรการออกอาละวาดของ Pennywise ครับในทุกๆ 27 ปี โดยเหตุการณ์เหล่านี้แหละครับ ที่ผมว่าผู้กำกับอย่างแอนดี้มูเชียติ ได้หยอดมาเป็นน้ำจิ้มให้เรากับหนังภาคก่อนครับ และเหตุการณ์เหล่านี้ก็ได้มีการบรรยายเอาไว้ในนิยายเหมือนกันนะครับ หากใครได้เคยอ่านนิยายอิดเนี่ย มันจะมีบทคั่นที่เป็นเรื่องราวของไมค์แฮนลอน เด็กชายผิวดำของแก๊ง Losers ที่เป็นเหมือนผู้บันทึก และบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีตครับ และต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ปีในหนังกับในนิยายเนี่ยไม่ตรงกัน ในหนังเนี่ยจะปรับขยับปีให้ใกล้เคียงกับโลกจริงมากขึ้นในตอนนั้นนะครับ แล้วเหตุการณ์ 3 เหตุการณ์ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ย ในหนังก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาที่ห่างกันมากขึ้นด้วยนะครับ และ 3 เหตุการณ์นี้จะเป็น main หลักของแต่ละซีซั่น ซึ่งในซีซั่นแรกเนี่ยจะเป็นการบอกเล่าถึงเหตุการณ์ใน Black Spot ปี 1962 ครับ แต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องของ Black Spot เรามาดูเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์แรกกันแบบสั้นๆ กันก่อนละกันครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าเดอรี่มีสิ่งชั่วร้ายอย่าง Pennywise สิงอยู่ มันได้ขุดร่างฝังลึกไว้ที่บ้านร้างนีโบ และความชั่วร้ายได้แผ่ซ่านและมีอิทธิพลกับคนในเมือง ที่เต็มไปด้วยความเน่าเฟะ ความรุนแรง และเหตุร้ายที่เกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้น มันอาจจะมาจากทั้ง Pennywise เอง หรือเกิดขึ้นโดยสันดานของชาวเมืองครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เราจะไปดูอย่างแรกเลยก็คือ เหตุโรงงานเหล็กระเบิดในวันอีสเตอร์ครับ ซึ่งในนิยายเนี่ยเหตุเกิดในปี 1906 ส่วนหนังจะปรับมาเป็น 1908 ในนิยายบทขั้นที่ 1 บอกไว้ว่าเหตุเกิดที่โรงงานหลอมเหล็กคิชเนอร์ในวันอีสเตอร์ ที่เด็กๆเนี่ยจะต้องออกตามหาไข่อีสเตอร์ตามประเพณี แต่แล้วดันเกิดระเบิดโรงงานครั้งใหญ่ขึ้น มีผู้เสียชีวิต 102 คน 88 คนที่เสียเป็นเด็ก พร้อมกับพบศีรษะของเด็กผู้ชายชื่อโรเบิร์ตดูเฮ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยในหนัง It ภาคแรกก็มีให้เห็นเหมือนกันแวบๆนะครับ จากหนังสือประวัติเมือง Derry ซึ่งสาเหตุของการระเบิดเนี่ยในนิยายก็บอกว่าไม่ทราบสาเหตุครับ และนี่คือหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดของเมือง Derry ที่อาจจะมี Pennywise เป็นตัวกระตุ้นให้เกิด และมันค่อยๆกินเด็กไปทีละช้าๆ ต่อมาเนี่ยคือเหตุการณ์แก๊งแบรดลีย์ในหนังคือปี 1935 ส่วนในนิยายเนี่ยคือปี 1929 ครับ มันว่าโดยเรื่องราวของแก๊งปล้นทรัพย์อย่างแก๊งแบรดลีย์ที่ได้หลบหนีการจับกุมของ FBI มาที่เมือง Derry แห่งนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยแก๊งแบรดลีย์เนี่ยก็ได้ถูกชาวเมือง Derry กว่า 50 คนล้อม และยิงสังหารทั้งกลุ่มครับ ความประหลาดหลังจากนั้นเนี่ยก็คือชาวเมืองเลือกที่จะลืมเรื่องราวนี้ไป ไม่ได้มีการพูดถึง แม้แต่หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้ตีข่าวครับ เพราะว่าเจ้าของสำนักพิมพ์เองก็เข้าไปร่วมมือกับเขาด้วย และเมื่อไมค์เนี่ยถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนประหลาดประหลาดอยู่ไหม ก็ได้มีการพบว่ามีคนที่แต่งตัวเป็นตัวตลกมาร่วมยิงด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้มีคนเห็นทุกคนนะครับ ซึ่งก็สันนิษฐานได้ว่า Pennywise เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเร่งปฏิกิริยาด้วย แถมยังมีคนเห็น Pennywise ชะโงกหน้าออกทางหน้าต่าง และตัวของมันเนี่ยก็ลอยขึ้นได้ครับ และต่อมาก็คือเนื้อเรื่องเหตุการณ์หลักที่จะมาโผล่ใน It Welcome to Derry ซีซั่นแรก นั่นก็คือโศกนาฏกรรม Black Spot ครับ ซึ่งในตัวอย่างของ It Welcome to Derry ซีซั่นแรก นอกจากจะมีตัวละครเด็กๆกันแล้ว เราจะได้เห็นตัวละครที่มีความสำคัญอีกคน นั่นก็คือเลอรอยแฮนลอน ปู่ของไมค์แฮนลอน ที่เขาเนี่ยเคยโผล่มาในช่วงแรกๆของ It Chapter 1 มาแล้วครับ ในบทของคนขายเนื้อ ที่เขาจะได้มาประสบพบเจอกับเหตุการณ์ Black Spot นี้ด้วยตัวเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความต่างจากนิยายมากเลยนะครับ เพราะว่าในนิยายเนี่ยคนที่จะได้เจอกับเหตุการณ์ Black Spot คือตัวของวิลแฮนลอนพ่อของไมค์แฮนลอน แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยได้ปรับมาเป็นปู่ของไมค์แฮนลอนแทน แต่ตัวของวิลแฮนลอนเนี่ยก็ยังมีตัวตนอยู่นะครับในซีรีส์เรื่องนี้ โดยเขาเนี่ยเป็นลูกของเลอรอยแฮนลอนนี่แหละ แล้วก็โผล่มาเล็กๆน้อยๆเป็นเด็กน้อยครับ ส่วนจุดจบของวิลแฮนลอนในนิยายกับในหนังก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ตัวของวิลแฮนลอนในนิยายเนี่ยเสียชีวิตเพราะป่วยด้วยโรคมะเร็ง หลังจากที่เล่าเรื่องเหตุการณ์ Black Spot ให้กับไมค์ฟัง ส่วนในหนังวิลแฮนลอนได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมไฟไหม้ทำให้เหลือรอดแค่ไมค์แฮนลอนคนเดียว ซึ่งจะขอเล่าผ่านเป็นรูปแบบของนิยายแล้วกันนะครับสำหรับเหตุการณ์ Black Spot ครั้งนี้ ที่ตัวดำเนินเรื่องเป็นตัวของวิลแฮนลอนที่มาจากบทบันทึกของไมค์แฮนลอนในบทคั่นของหนังสือนิยาย It โดยไมค์แฮนลอนเนี่ยได้ไปคะยั้นคะยอถามพ่อของเขาให้เล่าเรื่อง Black Spot ให้ฟังครับ สุดท้ายเนี่ยวิลแฮนลอนก็ยอมเล่าเรื่องนี้ให้ไมค์ฟัง ซึ่งเหตุการณ์ Black Spot ในนิยายจะเกิดขึ้นในช่วงปี 1930 แต่ในซีรีส์เนี่ยก็คือปี 1962 ที่เราจะได้เห็นกันนี่แหละครับ ในยุคสมัยที่การเหยียดผิวนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรง และการรับน้องค่ายทหารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหด วิลแฮนลอนเองที่เป็นคนดำก็มักจะถูกครูฝึกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ อีกทั้งสังคมในเมือง Derry เนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยเอื้อกับเขาสักเท่าไหร่ครับ แม้กระทั่งการเข้าผับเพื่อผ่อนคลาย การเข้าไปในผับของคนดำก็ทำให้เหล่าคนขาวเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ เขาได้รับคำแนะนำจากดิกฮาโรรานพ่อครัวที่ทำงานในกองทัพ บอกให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้สร้างคลับคนดำที่บริเวณที่ว่างบนฐานทัพ เป็นกระท่อมเล็กๆที่ใช้ชื่อว่า Black Spot หากใครนึกไม่ออกเนี่ยก็ประมาณคลับจู๊กจาก Sinners ที่เหล่าสองพี่น้อง Smokestack สร้างขึ้นมาครับ สถานที่ที่ทำให้เหล่าแรงงานคนผิวดำได้มาพักผ่อนและผ่อนคลายกันที่นี่ เริ่มแรกเนี่ยก็เป็นที่พักผ่อนของคนผิวดำนั่นแหละครับ แต่หลังจากนั้นคลับก็ได้รับการนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีคนขาวเนี่ยเข้ามาใช้บริการกันจนแน่นทุกวันเต็มไปหมด ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะดีแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่แล้วฝันร้ายของพวกเขาก็มาถึง ที่เมือง Derry เนี่ยดันมีกลุ่มเหยียดผิว White Supremacy ที่เหมือนกับครูคลักซ์แคนที่หัวรุนแรงไม่ต่างกันครับ และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เห็น Black Spot และคนผิวดำรื่นเริง ก็ดูเหมือนว่าจะทนไม่ได้ ก็เลยมาจัดการล้อมกระท่อมของคลับ Black Spot เอาไว้ จากนั้นก็ได้จุดไฟเผา ในขณะที่คนในผับเนี่ยกำลังสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน ประมาณ 200 ถึง 300 คน จากนั้นเปลวไฟมรณะก็ได้แผดเผาคลับแห่งนี้ ทุกคนวิ่งหนีตาย สุดท้ายเนี่ยวิลแฮนลอนก็ได้รับความช่วยเหลือจากดิกแฮโรลาน ที่เขานั้นสามารถใช้พลังจิตในการช่วยหาทางออกที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา ถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะพอนึกออกแล้วนะครับ ว่าดิกแฮโรลานคนนี้เป็นใคร เขาคือคนคนเดียวกันกับใน The Shining นั่นเอง และนี่จะเป็นเรื่องราวก่อนที่เขาจะได้ไปที่โรงแรม Overlook ครับ และเมื่อออกจากกระท่อมแล้ววิลกลับมองเห็นบางสิ่งที่น่าประหลาด นั่นคือตัวของนกยักษ์ขนาดราว 60 ฟุต ขนาดเท่ากับเครื่องบินรบ มันได้ลงมาโฉบขย้ำเด็กชายที่กำลังวิ่งหนีคนสุดท้าย และตัวมันเนี่ยค่อยๆลอยขึ้นนะครับ ไม่ใช่บิน โดยมีลูกโป่งผูกอยู่ที่บริเวณปีกของมันนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งร่างจำแลงของเพนนีไวส์ที่กลายมาเป็นนกยักษ์ให้วิวเห็นครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยวิวเองก็ได้ไปประจำการที่อื่น พอแต่งงานเขาก็ได้กลับมาที่เมือง Derry และก็ได้ให้กำเนิดไมค์แฮนลอนขึ้นมา ก่อนที่สุดท้ายตัวของวิลเนี่ยจะได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ส่วนในซีรีส์เนี่ยบทบาทของเลอรอยแฮนลอนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าใน It ภาคหนึ่งโผล่มาแป๊บเดียว แต่เขาเองก็ดูจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาด และดุพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาเองต้องเลี้ยงหลายชีวิตรวมไปถึงไมค์แฮนลอนด้วย และเราเนี่ยจะได้เห็นเรื่องราวของเขาใน It Welcome to Derry แบบเต็มๆแน่นอนครับ และนี่นะครับก็จะเป็น 3 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน It Welcome to Derry ทั้งเหตุโรงงานเหล็กคิชเนอร์ระเบิดในปี 1908 เหตุการณ์แก๊งแบดลี่ในปี 1935 และเหตุการณ์ Black Spot ในปี 1962 ที่เราจะได้เห็นในซีซั่นแรก ผ่านตัวละครของเลอรอยแฮนลอน และดิกฮาโรแรน ก่อนที่เขาจะได้ไปมีบทบาทสำคัญใน The Shining ที่ทางแอนดี้มูเชติเลือกที่จะมาสานต่อ และขยายเรื่องราวจากบทขั้นของนิยาย ให้มาเป็นซีรีส์ระทึกขวัญ ที่เขาสัญญาเลยครับว่าเราเนี่ยจะได้เห็นเพนนีไวส์ที่โหดและดุร้ายมากกว่าในหนัง แต่เราเนี่ยจะได้เห็นมันในร่างของตัวตลกในช่วงปลายของซีซั่นแรกนี้นะครับ เพราะว่าตลอดทางมันเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งที่ผู้คนกลัวมากที่สุดแทน รวมไปถึงในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็น Easter egg และการเชื่อมโยงจักรวาลของ StephenKing มากมาย ทั้งคุกชอแชงจาก Shawshank Redemption หมอกมรณะจาก The Mist หรือตัวของดิกฮาโรแลนก็ตาม อีกทั้งเนี่ยยังมีตัวละครของเราเด็กๆ ที่ใส่เข้ามาเพิ่มแทนที่ของแก๊งเด็กๆ loser เดี๋ยวต้องมารอดูเรื่องราวของพวกเขากันครับ ว่าการพบเจอเพนนีไวส์มันจะโหดสักแค่ไหน รวมไปถึงเนี่ยเราจะได้เห็นการมาเยือนโลกครั้งแรกของมัน ก่อนที่มันจะได้จัดการฆ่าชนเผ่าพื้นเมือง ที่พยายามผนึกเอาไว้ในไหด้วยนะครับ แบบที่เราเห็นใน It Chapter 2 เรียกได้ว่าแม้หนังเนี่ยจะผ่านมานานหลายปี แต่แอนดี้มูเชติก็ยังแอบทิ้ง Easter egg เอาไว้ให้สานต่อในปีนี้ และปีถัดๆไปได้อยู่ดีครับ It Welcome to Derry จะมีทั้งหมด 8 ตอน เริ่มฉายตอนแรก 27 ตุลาคมนี้ เวลา 8 โมงเช้าบ้านเราทาง HBO Max ครับ